วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับลงดันใหม่นะครับ ซึ่งดันใหม่นี้นะครับ ก็มีวิธีลงง่ายๆเลยนะครับให้ดูตามผมเลยนะก็ให้เรามาคุยกับตัวนี้นะครับ ตัวเปลือยเปล่านะครับ ที่เพิ่งแต่งตัวเสร็จเมื่อกี้นะ พอกดคุยไปเนี่ยมันก็จะมีขึ้นให้เลือก 2 อันนะครับ ผมให้เลือกอันแรกนะครับ ผมซึ่งเป็นคำว่า หำนั่นเองนะเทคนิคพูดไม่ขยับปาก คุยเสร็จนะครับ มันก็จะวาร์ปเรานะครับไปที่ ตรงลงดันนั่นเองนะครับผมเมื่อมาถึงแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าร่วมกับคนอื่นได้นะครับ หรือว่าจะไปทางด้านของสร้างตี้เองก็ได้นะครับ ถ้าเราได้ทีมแล้วเนี่ยเราก็รอให้หัวทีมนะครับทำการกดเริ่มนะครับ ถึงจะเป็นการเริ่มลงดันได้นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาใหม่ๆนะครับ มันก็จะให้เราเลือก skill อยู่3 skill นะครับ ให้เน้นไปทางไหนทางหนึ่งนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะก็ผมจะเล่นสายฝนละกัน การลงดันนะครับก็จะมีอยู่ 15 wave ด้วยกันนะครับ ก็แต่ละ wave เนี่ยทุกๆ 5 wave ก็จะมีบอสโผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่ามีเทคนิคในการตีแน่นอนสำหรับด่านที่ไม่มีบอสเนี่ยก็จะมีบอส mini boss โผล่ออกมาด้วยนะครับ ผมก็ ง่ายๆนะครับ ก็เคลียร์ไปได้อย่างราบรื่นนะครับผมให้เรานะครับสังเกตดูด้านบนนะครับ ก็ ด้านบนนะครับก็จะแสดงตัวเลขว่าเราถึง wave ไหนแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะสู้กับบอสนะครับผม ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยก็เป็นบอส T-Rex นั่นเองนะครับ คือบอสตัวแรกของ wave นี้นะก็ ให้เรานะครับผมทำการตีมันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำการแปลงร่างนะครับผมพอมันแปลงร่างเนี่ยมันก็จะมี skill พิเศษโผล่ขึ้นมานะครับก็คือ ลาวานะครับผมถ้าเราไปเดินโดนลาวาเนี่ยมันก็จะตายเร็วขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วหลบให้ดีนะครับผมซึ่ง wave ปกติเนี่ยเราก็สามารถเคลียร์ได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วนะครับ ซึ่งที่สำคัญก็คือบอสพวกนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับว่าเทคนิคในการตีมันเนี่ยคืออะไรนะครับผมเพราะว่าบอสแต่ละตัวนี่มีเงื่อนไขในการตีมันด้วยนะครับผมซึ่ง อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่ผมกำลังตีคือบอส ตัวที่2นะครับผมที่จริงมันจะมีบอส3ตัวนะก็บอสตัวที่2นี่ครับก็จะมี เทคนิคในการตีนะครับ ดังนี้นะครับ ก็เมื่อมันแปลงร่างเป็นคิซึเนะแล้วนะครับผมเราก็ สังเกตนะครับผมสังเกตว่ามันตีไม่เข้านะครับผมจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราจะตีบอสไม่เข้า นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปตีตรงนี้นะครับผมตรงที่มันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ปืนใช้อะไรก็ได้นะครับที่เป็น skill ไกลๆนะในการยิงนะครับไปทั้งหมด4มุมนะครับผมโอ้โหเยอะมาก นั่นแหละครับถ้าเราไม่ยิงอันนี้นะครับ ในภายในเวลาที่มันกำหนดนะครับ มันกำลังชาร์จ skill เพื่อที่จะปล่อยพลังใส่เราให้เราตายนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นนะครับ มันก็จะทำให้ทุกคนใน map นี้ครับตายนะครับ ตายโหงเลยนะครับ ก็ ให้เราทำการยิงอันนั้นก่อนนะครับ ค่อยมาตีบอสทีหลังนะสำหรับบอสตัวสุดท้ายนะครับผมซึ่งเป็นบอสผลแก๊สนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขในการตีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทางด้านของการอุดรูรั่วนะครับผมก็จะมีสารเคมีรั่วออกมาเยอะแยะเลยนะครับผมก็ให้เราทำการยิงตรงนั้นก่อนนะครับ โจมตีไปที่ตรงที่มันรั่วก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เลือดมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเทคนิคในการตีบอสของผมนะครับผมของรางวัลที่ได้ก็จะได้แหวนแล้วก็เงินต่างๆมากมายนะครับ ตามนี้ โอเคก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ